สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่องแอทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิกนะมาคำนวณสูตรสามตัวบน อาสามตัวบนตรงๆนะครับเป็นสูตรใหม่ฮะ นะครับเป็นสูตรใหม่นะฮะจับคู่ชุดก็จะได้สี่คู่ชุดในแต่ละงวดนะครับ สูตรสามตัวบน ครับสามตัวบน ตรงๆนะหลักร้อยบนตัวเดียวฮะ หลักสิบบนสองตัวมาหนึ่งตัวหลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวจับคู่ชุดได้สี่คู่ชุดแบบนี้เลยนะครับ คำนวณลงให้เป็นงวดแรกนะครับสมาชิกนะคำนวณให้คำนวณลงให้เป็นงวดแรก นะครับ ก็ถ้าสมาชิกท่านไหนนะชอบสูตรประเภทนี้นะครับสูตรคู่ชุดจับคู่ชุดแบบนี้นะครับก็ เตรียมแคปสูตรไว้ได้เลยนะฮะช่วงท้ายผมมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับสมาชิกนะยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะฮะ ช่องแอดทอนนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่ผมนะจะได้มีกำลังใจได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ เอามาฟังคำเตือนฮะคำเตือนฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดกลับขอโทษขออภัยนะครับ อ่ะสำหรับ <coughs> ใครที่รอนะครับชุดสรุปหวยงวดประจำวันที่ สิบหกทับแปดทับหกหก นะครับชุดสรุปนะฮะชุดที่ผมนำสูตรทั้งหมดมาวิเคราะห์แล้วมาสรุปให้สมาชิกในบินเดียวกันทั้งสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างพรุ่งนี้นะฮะช่องแอทอนนักคำนวณเดี๋ยวผมจะมาสรุปเป็นตัวเลขให้นะถ้า สมาชิกท่านไหนที่บอกสูตรมันเยอะนะไม่รู้จะเอาสูตรไหนอะไรประมาณนี้หลักร้อยตัวไหนจะเอาตัวไหนก็ไม่รู้หลักสิบจะเอาตัวไหนก็ไม่รู้ หลักหน่วยจะเอาตัวไหนอะไรประมาณนี้นะฮะพรุ่งนี้เจอกันฮะชุดสรุปนะครับผมมาสรุปให้เหมือนเดิมนะฮะ พรุ่งนี้ก็ นะฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะ อ่ะคลิปนี้ก็มาดูฮะสูตรสามตัวบนตรงสูตรใหม่นะฮะ งวดแรกสูตรหลักร้อยได้เลขแปดตัวเดียวฮะหลักสิบบนได้สามกับเจ็ดหลักหน่วยบนได้สองกับหกนะจับคู่ชุดก็จะได้สี่คู่ชุดตามนี้เลยแปดสามสอง แปดสามหก แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดหกนะพอดอกแปดเจ็ดสอง หลักร้อยมาที่เลขแปด ครับ หลักหน่วยมาที่เลขเจ็ด เอ้ยหลักสิบมาที่เลขเจ็ดหลักหน่วยมาที่เลขสอง ครับก็ เข้าคู่ชุดนี้ฮะ แปดเจ็ดสองเข้าคู่ชุดแปดสอง แปดเจ็ดสองครับ ถูกเป็นงวดที่หนึ่งครับ เอามาตอนงวดที่สองฮะ งวดที่สองสูตรหลักร้อยบนนะตัวเดียวได้เลขหกหลักสิบบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้หกกับศูนย์หลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้ห้ากับเก้าจับคู่ชุดได้สี่คู่ชุดนะครับ ก็จะได้หกหกห้าหกหกเก้าแล้วก็หกศูนย์ห้าหกศูนย์เก้า รอบหกศูนย์ห้าครับก็ <coughs> หลักร้อย มาที่เลขหก หลักสิบมาที่เลขศูนย์นะ หลักหน่วยก็มาที่เลขห้า นะครับ ก็เข้าคู่ชุดนี้ เข้าคู่ชุดนี้นะครับเข้า หก ห้า หกศูนย์ห้าตัวของงวดที่สอง ทำลงให้เพื่อสมาชิกนะครับบางท่านนะฮะ สนใจสูตรนะครับผมเน้นไปที่สูตรนะครับผมเน้นไปที่สูตรนะถ้ามานะครับถ้าสูตรมาก็ดีไปถ้าสูตรไม่มานี่ก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ ผมเน้นที่สูตรแล้วก็เน้นที่ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่ผมชอบนะครับตัวนี้จะได้ตัวเลขงวดนี้ จะได้ตัวเลขตัวไหน เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับ เอามาตอนงวดที่สี่ฮะงวดที่สี่ สูตรหลักร้อยบนตัวเดียวได้เลขห้านะ หลักสิบบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้สามกับเจ็ดหลักหน่วยบนสองตัวได้หกกับศูนย์จับคู่ชุดได้สี่คู่ชุดนะห้าสามหกห้าสามศูนย์ห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดศูนย์พนออกห้าสามศูนย์นะ ก็หลักร้อยเลขห้าหลักสิบเลขสามหลักหน่วยเลขศูนย์ นะครับก็เข้าห้าสามศูนย์ เข้าคู่ชุดนี้ นะครับ <coughs> ถูกเป็นงวดที่ สาม เอามาต่อกันงวดที่สี่นะครับงวดที่ผ่านมานะงวดที่ผ่านมาสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวเลขสี่หลักสิบบนสองตัวได้หนึ่งกับห้าหน่วยบนสองตัวได้สามกับเจ็ดจับคู่ชุดได้สี่คู่ชุด ก็จะได้สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งเจ็ด สี่ห้าสาม สี่ห้าเจ็ดนะครับพอดอกสี่ห้าสามนะครับ ก็หลักร้อยบน สี่ ตัวเดียวนะหลักสิบบน ห้า นะครับหลักหน่วยบนนะครับ สาม สมาชิกบางท่านนะไม่เคยเห็นเลย นะครับ ผมลงให้งวดแรกนะเป็นสูตรแรกสูตรเป็นสูตรใหม่นะสูตรใหม่ ลงให้งวดแรกนะครับก็ถ้าชอบนะสูตรใหม่ นะครับสมาชิกก็ค่อยแคปสูตรไปเด้อสมาชิกเด้อถ้าไม่ชอบนี่ก็ มองผ่านไปนะฮะทำตามสูตรผมมีวิธีคิดให้นะครับสมาชิกนะ นะ แต่มันจะมาหรือเปล่าวันเนี้ยอันเนี้ยนะเป็น มันจะ ให้สมาชิกไปพิจารณาเอาเองนะครับ เอางวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันฮะสมาชิกนะไปดูกันครับ ไปดูกันฮะงวดนี้ เลขตัวไหนครับ เนี่ย หลักร้อยครับ วิธีทำหลักร้อยฮะ นำหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกร้อยบนหนึ่งครั้งบวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกได้เก้าคงที่อันนี้ก็คือหลักร้อยตัวเดียว หกบวกสี่ลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกแปดก็ได้แปดแปดบวกเจ็ดลงท้ายเลขห้า ห้าบวกแปดลงท้ายเลขสาม สามบวกแปดลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกแปดลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกเก้าคงที่ครับเก้าบวกเก้าคงที่ก็หลักร้อยบนก็คือเลขแปดตัวเดียวฮะงวดนี้ตามสูตรครับ <coughs> ถ้าผมพูดเร็วนะสมาชิกนะสมาชิกก็ ดูตามที่ผมติ๊กไว้นี้เลยนะครับผมทวนดีแล้วฮะไม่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 ผิดนะฮะตัวที่จะนำมาบวกกันนะนะ ดูตามติ๊กตามขีดนี้ได้เลยนะครับถ้าผมพูดเร็วพูดผิดพูดถูกยังไงก็กลับขอโทษขออภัย นะครับถ้าเป็นถ้าชัวร์ๆก็คือตามติ๊กตามเนี่ย ขีดสองครั้งก็บวกกันสองครั้งขีดหนึ่งครั้งก็บวกกันหนึ่งครั้งอันนี้ผมทวนดีแล้วนะฮะตัวที่จะตัวที่บวกสูตรเนี่ยนะฮะ ตามนี้เลยนะครับ แต่คำพูดบางคำพูดนะครับผมอาจจะพูดหลักหรือพูดผิดนะครับก็ ให้ดูตามขีดเหมือนที่ผมพูดนะครับ เอามาต่อกันหลักสิบ สองตัวมาหนึ่งตัวสิบบนฮะวิธีทำนำหลักแสนหนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่สำหรับสูตรนี้ถ้าเลขบวกคงที่ก็คือ ตัวสีแดงๆเนี่ยฮะก็คือเลขบวกคงที่ถ้าถ้าสูตรไหนไม่มีบวกคงที่ก็จะไม่มีแบบนี้นะครับ เอาบวกกันดูฮะสองบวกเจ็ดลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกเจ็ดลงท้ายเลขหกฮะ ตำแหน่งแรกคือเลขหกฮะหลักสิบบนหกบวกเพิ่มเป็นสี่เลขศูนย์อ่ะสิบบนก็คือเลขคู่ฮะหกกับศูนย์นะครับ ต่อกันหลักหน่วยบนนะฮะหลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวเหมือนกันวิธีทำฮะ นำหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกเลขห้าคงที่นะครับ เอาบวกกันดูฮะสองบวกหกลงท้ายเลขแปด แปดบวกศูนย์ก็ได้แปด แปดบวกห้าคงที่นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลขสามมาตำแหน่งแรก หน่วยบนสามบวกเพิ่มไปเจ็ดเอ้ยสามบวกเพิ่มไปสี่ก็ได้เลขเจ็ดหน่วยบนนะฮะได้สามกับเจ็ดนะอาสมาชิก ถ้าชอบนะถ้าชอบค่อยจัดไปนะถ้าไม่ชอบนิ้วมองผ่านเลยอ่ะเดี๋ยวไปจับคู่ชุดได้สี่คู่ชุดนะครับ อ่ะ ถ้าชอบตัวเลขนะอ่ะแคปสุดไว้ฮะ แคปสุดไว้ดูก็ได้นะครับ แปดหกศูนย์สามเจ็ดอ่ะงวดนี้นะฮะสามตัวบนนะ ร้อย ตัวเดียวฮะแปดนะครับ สิบศูนย์หกนะ หน่วยสามเจ็ดนะ อ่ะจับคู่ชุดได้สี่คู่ชุดนะเหมือนทุกๆงวด นี่ก็จะได้แปดศูนย์สาม แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์สาม แปดศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็แปดหกสาม แปดหกเจ็ด อ่ะไปสี่คู่ชุดนี้นะครับถ้าชอบก็จัดไปถ้าไม่ชอบมองผ่านลงให้เป็นงวดแรกก็คือสูตรใหม่นั่นแหละฮะสมาชิกนะ นะ งวดลงให้งวดประจำวันที่นะ สิบหกทับแปดทับหกหกอ่ะรอลุ้นกันฮะจะมาสักชุดไหมสี่ชุดนี้ นะถ้าชอบชุดไหนก็จัดไปไม่ชอบมองผ่านขอบคุณทุกๆท่านนะที่เข้ามา รับชมและติดตามนะ ช่องแอดทอนนักคำนวณนะครับพรุ่งนี้นะครับใครที่รอชุดสรุปนะใครที่รอชุดสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างนะพรุ่งนี้เจอกันนะสมาชิกนะพรุ่งนี้เจอกัน นะกับชุดสรุปในช่องแอดทอนนักคำนวณฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การติดตามนะขอบคุณครับ